สวัสดีครับวันนี้วิถีเกษตรทางเลือกใหม่นะครับ วันนี้จะพาทุกท่านมาชมการปลูก มะเดื่อฝรั่งนะครับ ในกระถางนะครับ อันนี้ง่ายๆเลยครับปลูก ก็ใช้เป็นกิ่งตอนนะครับ หรือว่ากิ่งชำนะครับ แล้วก็ดูแลการใส่ปุ๋ยแล้วก็ดินนะครับ การปลูก มะเดื่อฝรั่งนะครับ ในกระถางมีข้อดีคือจำกัดด้วยพื้นที่นะครับ สามารถปลูกในกระถางในพื้นที่แคบๆนะครับ แล้วก็สามารถออกผลผลิต เหมือนกับที่ปลูกลงดิน นะครับ ข้อสำคัญคือการใส่ปุ๋ยครับ การใส่ปุ๋ย ก็ใช้สูตรธรรมชาตินะครับ อันนี้เปิดโล่งแล้วก็ให้ได้รับแสงแดดนะครับ ให้ทั่วถึงกันนะครับ ก็ข้อดีก็ ประหยัดพื้นที่นะครับ ในปัจจุบันนะครับมะเดื่อฝรั่งเนี่ยครับ ก็เป็น พืชไม้ผลนะครับ ก็เป็นตัวมาแรงเลยครับมะเดื่อฝรั่งนะครับ สามารถรับประทานได้อร่อยนะครับ สามารถขายได้ทำรายได้ได้นะครับ ก็ทุกท่านไปลองทำดูนะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่ท่านคิดนะครับ ปลูกง่ายๆนะครับ ก็ ลองไปปักชำดูนะครับ ถ้าไม่กิ่งพันธุ์นะครับ ก็ไม่ยากอย่างที่ทุกท่านคิดนะครับ เกษตรกร เกษตรรุ่นใหม่นะครับ สำหรับมะเดื่อฝรั่งก็ เป็นพืชทางเลือกอีกชนิดหนึ่งนะครับ ที่ กำลังมาแรงในขณะนี้นะครับ ให้ทุกท่านไปลองทดลองทำได้นะครับ มะเดื่อฝรั่งในกระถางนะครับ